กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมแม็ก ครับวันนี้เนี่ยผมจะมาจัด10อันดับเกมมือถือแนว RPG ออฟไลน์ครับมีทั้งเกมเก่าและเกมใหม่ store ไทยและ store ต่างประเทศนะครับวันนี้เนี่ยจะมีเกมอะไรบ้างนั้นเชิญไปรับชมได้เลยนะจ๊ะ เกมที่10ครับเกมนี้มีชื่อว่า Heretic Gods ครับเกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์ใน Action RPG ที่จะพาคุณผู้ชมนะครับดำดิ่งไปสู่ดินแดนไวกิ้งและยุคมืดเพื่อปลดปล่อยวิหารจากคำสาปของเทพเจ้านอกรีตครับโดยตัวเกมนี้จะมาพร้อมกับ gameplay ที่รวดเร็ว ให้คุณเนี่ยได้สนุกกับการต่อสู้กับฝูงปีศาจสะสมอัปเกรดอุปกรณ์รวมถึงสร้างฮีโร่ที่มี skill ให้เลือกนับไม่ถ้วนมากกว่า 75 แบบ ในเกมนี้คุณจะได้พบกับ dungeon แบบ random กราฟิกปรับได้ให้เหมาะสมกับโทรศัพท์มือถือของคุณ ระบบเล็งอัตโนมัติ ระบบต่อสู้อัตโนมัติ ไอเทมเวทมนต์ที่ random ระดับความยาก 3 ระดับ หากคุณผู้ชมได้สนใจเกมนี้แล้วก็จะไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 9 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Arcane Quest Legend ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์แนว Hack and Slash สุดคลาสสิกภาพคมชัด 3D ตะลุยฟันเหล่า monster ในอาณาจักรออเรีย สร้างฮีโร่ตามสไตล์ของคุณไม่ว่าจะเป็นนักรบพ่อมดหรือว่านักธนู พร้อมสร้างท่าไม้ตายสุด perfect จาก skill ที่มีให้เลือกมากมาย ภายในเกมนี้จะมีภารกิจไอเทมมากมายรอให้คุณได้เคลียร์เพื่อรับของรางวัลมาอัปเกรดตัวละครและไอเทม นอกจากนี้แล้วเนี่ยภายในเกมยังมีมินิเกมมาให้เล่น และที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ไม่มีระบบต่อสู้อัตโนมัติ มีแต่เพียงทักษะการเล่นของคุณเท่านั้นที่จะช่วยให้คุณนั้นกำจัด monster ไปให้ได้ หากคุณผู้ชมได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 8 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Animus Series ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์แนวแอคชั่นคล้ายกับ Dark Souls ที่มีธีมเป็นอัศวินยุคกลางถือดาบฟาดฟันกับพวกปีศาจมากมาย หรือว่าจะบอสตัวเป้งๆก็ยังมีครับ และเป็นเกมที่ต้องใช้ฝีมือในการเล่นพอสมควรครับ ในซีรีส์เกม Animus นี้ผมได้ทิ้งลิงก์รวมของเกม Animus ไว้ทั้งหมด 4 เกมนะครับ แต่ละเกมเนี่ยก็จะมีเรื่องราวความเป็นมาที่แตกต่างกันไปครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปสั่งซื้อเกมนี้ได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 7 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Dawnbringer ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์ RPG ที่มีภาพกราฟิก artwork มีกลิ่นอายตะวันตกลอยมาแต่ไกลครับ ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็นอัศวินคาสเตอร์ครับเทวดาตกสวรรค์ที่พี่ชายเนี่ยส่งมาบนโลกให้เรียนรู้ซึ่งการรบครับ ในขณะเดียวกันเหล่าปีศาจร้ายได้คุกคามลงมาบนโลก พร้อมจะเผาผลาญให้โลกกลายเป็นเถ้าธุลี แต่ทว่าคุณคือกุญแจสำคัญที่เป็นผู้ขับไล่เหล่าปีศาจและนำโลกกลับสู่สภาวะเดิมครับ พร้อมค้นหาความจริงกับการมาเบื้องหลังของเหล่าปีศาจร้าย หากคุณผู้ชมได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 6 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Internium ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์ RPG ภายในเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้เลือกเล่นเป็นหนึ่งใน 3 ตัวละคร 3 อาชีพ เพื่อกำจัดเหล่าปีศาจร้ายครับ ระหว่างทางเราต้องเก็บของและไอเทมต่างๆ เพื่ออัปเกรดความสามารถแบบเกม RPG ตัวอื่นๆครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 5 ครับเกมนี้มีชื่อว่า The Source of Ditto ครับเกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์ใน Action RPG ที่ผู้เล่นนะครับจะได้รับบทเป็นฮีโร่ต่างๆ ที่ต้องรวมพลังการกำจัดวายร้ายมอโมครับตัวเกมนั้นจะให้เราได้ออกผจญภัยไปยังโลกกว้างที่มีสีสันอันสวยงาม แต่เต็มไปด้วยภัยอันตรายมากมายครับพร้อมตะลุยไปในพื้นที่ต่างๆบนเกาะทั้ง dungeon หมู่บ้านสถานที่ต่างๆ ซึ่งทุกเหตุการณ์และสถานที่ทั้งหมดที่เราจะไปประชิดภายในเกมนั้น จะส่งผลต่อความสมดุลของเกาะแห่งนั้นอีกด้วยครับหากคุณผู้ชมได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปสั่งซื้อเกมนี้ได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 4 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Vampires Fall ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์ใน Open World RPG ที่ภายในเกมนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสู่การผจญภัยเพื่อต่อสู้กับอำนาจชั่วร้ายครับ โดยเกมนี้นะครับจะเน้นไปที่การออกสำรวจและการต่อสู้แบบ Turn Based ครับผ่านเรื่องราวสุดเข้มข้นมีทั้ง quest หลักและ quest รองให้เล่น รวมถึง monster และศัตรูหลากหลายชนิด นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมี skill การโจมตีแบบใหม่ๆ ให้ปลดล็อกชุดเกราะและอาวุธอีกมากมาย หากคุณผู้ชมได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 3 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Final Destiny ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์และแอคชั่น เดินมุมข้างภาพพิกเซลที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับพาสาวน้อย นักรบออกไปตะลุยปราบ monster ด้วยกันบังคับที่แสนจะง่ายดายครับภายในเกมนี้เนี่ยมีระบบมากมายว่าจะเป็นระบบ skill ระบบอัปเกรดและระบบขุดแร่ครับ หากคุณผู้ชมได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 2 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า A-Tag Night ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์แนว 3D Action RPG ครับ ที่จะมาพร้อมกับตัวละครมากมายให้เลือกเล่น ผู้เล่นนะครับจะได้ตะลุยไปในแต่ละด่านเพื่อต่อสู้กับ monster ไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุดครับ ยิ่งผ่านด่านเยอะเท่าไหร่ monster ก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ภายในเกมนี้นะครับจะมีระบบสับเปลี่ยนตัวละคร หรือสามารถเรียกพวกพ้องมาช่วยต่อสู้ได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยผู้เล่นยังสามารถดวล1ต่อ1กับบอสสุดโหดเพื่อรับรางวัลที่หาได้แค่ใน dungeon เท่านั้นอีกด้วยครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
これより諸君に本作戦の概要を説明する。作戦名はオペレーション・ドーン・オブ・ジ・アース。地球の夜明け作戦。
เราก็ได้เดินทางกันมาถึงเกมสุดท้ายแล้วนะครับเกมนี้มีชื่อว่า Earth War ครับเกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์แนว Action RPG ที่เรานะครับจะได้รับบทเป็นหน่วยรบสมาชิกพิเศษจาก ANTI ครับที่ต้องออกช่วยเหลือโลกให้อยู่ในความสมดุลจากอันตรายของฝูงเอเลี่ยนจักรกลทั้งหลายที่ถูกเรียกว่า EBE ครับตัวเกมนี้จะเป็นแนวผจญภัยแบบ Side Scrolling ที่เรานะครับจะได้รับมือจากฝูงเอเลี่ยนนับร้อยที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยครับพร้อมกับใช้อาวุธหลากหลายและปลดล็อก skill ต่างๆเพื่อถล่มมันให้ราบคาบครับจงรีบออกไปกวาดล้างพวกมันและเปิดเผยความจริงของพวกมันให้กระจ่างก่อนที่ทุกๆอย่างจะสายเกินไป หากคุณผู้ชมได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
子犬ちゃんの登場だ。しっかり可愛がってやれ。